สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกทุกคนนะครับผมลุงธัช Channel นะครับ ลุงธัช Channel วันนี้มาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งกุมภาครับหนึ่งกุมภาหกสี่เราเจอกันครับ และวันนี้นะครับลุงธัชจะมานำเสนอนะครับ เป็นเลขชุดสองตัวล่างวิธีทำสองตัวล่างนะครับ สูตรนี้ได้สองตัวล่างตรงๆนะพี่น้องครับไม่ต้องกลับไม่ต้องเกิบนะครับถูกก็ถูกตรงๆไปเลยนะครับ วันนี้ จะมานำเสนอนะครับมาแบ่งปันข้อมูล ส่วนวิธีทำและจะได้อะไรเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ก่อนจะรับชมมาฟังคำเตือนก่อนนิดนึงครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องครับคลิปวิดีโอที่นำเสนอเป็นแค่แนวทางครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ ก่อนจะรับชมครับ ลุงธัชขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยยิ่งดีนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ลุงธัช และกดกระดิ่งไว้ครับเวลาลุงธัชลง กระดิ่งจะไปแจ้งเตือนว่าลุงธัชได้ลงข้อมูลพี่น้องจะก็จะไม่ได้พลาดโอกาสเหมือนกันเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับพี่น้องของเราที่รับชมอยู่ทางช่องลุงธัช Channel นะครับถ้าหา ช่องลุงธัช ฮานอยลาวไม่ ฮานอยลาวนะครับพิมพ์ว่าลุงธัชฮานอยลาวนะครับ ถ้าหาไม่เจอ คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวลุงธัชส่งลิงก์ให้นะ มาครับ มาฝากและติดตามและแสดงวิธีทำแล้วมารับชมกันเลยครับว่าได้อะไรของวันนี้ครับ ร้อยที่หนึ่งบวกร้อยที่สองนะครับสำหรับสิบล่างชุดที่หนึ่งร้อยที่หนึ่ง บวกร้อยที่สอง ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้า เจ็ดแปดเก้าห้าครับ ชุดที่สองครับสิบหน่วยบนครับสิบหน่วยบน บวกสิบล่างครับสามตำแหน่งนี้บวกกันเลยครับเก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ดครับ บวกเลยครับสามบวกสี่ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสาม บวกแปดได้ยี่สิบเอ็ดครับได้หนึ่ง หนึ่งมาบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดครับ ไปหลักหน่วยพี่น้องครับทีนี้ ลุงธัชให้ใช้หน่วยที่สามนะ บวกหน่วยที่สี่นะ สี่บวกสี่ได้แปดครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด แปดเก้าศูนย์เจ็ดครับในนี้มีหลักหน่วยเหมือนกันตัวหนึ่งร้อยที่สามบวกร้อยสิบหน่วยที่สี่ ร้อยที่สาม ร้อยสิบหน่วยที่สี่ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ สี่มาบวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกหกได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง นะครับ ครบแล้วพี่น้องครับ ตัดกันเลยครับ ตัดหลักสิบก่อนนะครับ เจ็ด แปดไม่มี เก้าไม่มี ห้าไม่มีครับ ก็จะได้เก็บตัวเดียวพี่น้องครับ หลักหน่วยมาครับ แปดไม่มี เก้าไม่มี ศูนย์ เจ็ดไม่มี หลักสิบเหลือเจ็ดตัวเดียว หลักหน่วยเหลือศูนย์ตัวเดียวครับ มาดูครับผลออกอะไรครับ เราคำนวณจาก สิบหก หนึ่งธันวามาใช้ สิบหกธันวานะ สิบหกธันวาออก สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างออก เจ็ดศูนย์ พี่น้องครับ เรากำลังทำสองตัวล่างอยู่นะครับ นี่นะครับ ได้ เจ็ดศูนย์ ถูกนะครับ ได้หางเดียวพี่น้องครับ ออก เจ็ดศูนย์ เลย มาครับ มาทำงวดต่อไปทำ สิบหกธันวา ไปใช้ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ มันซ้ำกันสองสูตรลุงทัศน์ละงงพี่น้องครับ มันซ้ำกันสองสูตรนะครับ ไม่ซ้ำกันลุงทัศน์เขียนรางวัลซ้ำกันสองครั้ง นี่นะครับ หนึ่งธันวามาใช้ สิบหกธันวาครับ สิบหน่วยบวก ไปเลยครับ ร้อยที่หนึ่งนะ ลุงทัศน์ให้ใช้ครับ ร้อยที่หนึ่งครับ บวกร้อยที่สอง สามบวกแปดได้สิบเอ็ดครับ หนึ่งไปบวกศูนย์จะได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกหนึ่งจะได้สอง บวกหนึ่งอีกจะได้สาม บวกหกจะได้เก้า หนึ่งสองสามเก้าครับ ชุดที่สองมาครับ สิบหน่วยบน บวกสิบล่าง ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบครับ ศูนย์มาบวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า แป๊บหนึ่งพี่น้องครับ ทำไมมันไม่ถูก ลุงทัศน์เขียนผิดหรือเปล่า มาครับ ลุงทัศน์เขียนผิดจริงๆพี่น้องครับ ตัวนี้ให้มันสลับกันนะพี่น้องครับ ลุงทัศน์เขียนผิด มันจะต้องเป็น ศูนย์หนึ่งห้า นะ ลุงทัศน์มาเขียนพิมพ์ ศูนย์ห้าหนึ่ง ลุงทัศน์ขอแก้ตรงนี้นะครับ สลับตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ลบห้าออกนะครับ ลุงธัชเขียนสลับกันพี่น้องครับ ตัวนี้จะต้องเป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้ห้าจะมาอยู่ข้างหลังนะลุงธัชพิมพ์ผิดพี่น้องครับลุงธัชขอแก้นะ ลบห้าออกแล้วเขียน ห้ามาข้างหลังตัวนี้นะ โอเคนะครับ ห้ามาอยู่ข้างหลังนะครับลุงธัชพิมพ์ผิดครับ นี่นะศูนย์หนึ่งห้านะครับไม่ใช่ศูนย์ห้าหนึ่งนะพี่น้องครับเมื่อกี้ ตอนที่ ขึ้นมาที่แรกมันจะเป็นศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ เปลี่ยนนะครับเป็นศูนย์หนึ่งห้านะครับบวกศูนย์หนึ่งห้านะ ลุงธัชพิมพ์ผิดครับ งวดนี้ไม่มีผลนะครับเพราะมันสลับตำแหน่งกันบวกยังไงมันก็ได้ตัวเก่าครับ อย่างงวดนี้นะครับ ร้อยที่หนึ่งบวกร้อยที่สอง สิบหน่วยบนบวกสิบล่าง เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกแปด เป็นยี่สิบเอ็ด หนึ่งมาบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งมาบวก หนึ่งได้สอง ตัวนี้เป็นสองนะครับพี่น้องทีนี้ ตัวนี้เป็นสอง ลุงธัชเขียนสองตรงนี้นะ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เราก็จะได้หนึ่งสองเจ็ด เมื่อมาตัดกันแล้วก็จะได้เจ็ดตัวเดียวอยู่ดีครับ ได้เจ็ดตัวเดียวอยู่ดีเนาะ มาครับทีนี้มาทำงวดนี้ครับ สิบหน่วยบนบวกสิบล่างครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบ ศูนย์มาบวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หกครับ ไปหลักหน่วยเลยพี่น้องครับหน่วยที่สามนะลุงธัชให้ใช้ครับ บวกหน่วยที่สี่ หน่วยที่สามบวกหน่วยที่สี่ สองบวกเจ็ดได้เก้าครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกหนึ่งได้หนึ่ง บวกเจ็ดได้แปด เก้าศูนย์หนึ่งแปดครับ หน่วยชุดที่สองลุงธัชให้ใช้ร้อยที่สามนะครับร้อยครั้งที่สาม บวกร้อยสิบหน่วยที่สี่ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกเจ็ดได้สาม สามไปบวกศูนย์ได้สาม สามไปบวกหกได้เก้า เก้าไปบวกหนึ่งได้ศูนย์ ตัดกันครับ ตัวแรกคือหนึ่ง สองไม่มีสามไม่มีเก้าไม่มีครับหลักหน่วยพี่น้องครับเก้าตัวแรกครับ ศูนย์ครับ แปดไม่มี งวดนี้เราจะซื้อแค่หนึ่ง เก้ากับหนึ่ง ศูนย์นะครับซื้ออยู่สองหางนะพี่น้องครับงวดนี้ได้หลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยสองตัว มาดูครับผลออกอะไรครับแปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตารางออกหนึ่งเก้าเรากำลังทำเลขสองตารางกันอยู่นะพี่น้องนะ นี่นะครับตัวที่ถูกก็คือตัวนี้ ออกหนึ่งเก้านะครับถูกนะครับ ไปต่อครับทำสามสิบธันวาเลยครับ ร้อยที่หนึ่งบวกร้อยที่สอง สามบวกแปดได้สิบเอ็ดครับ หนึ่งไปบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกหนึ่งได้สอง สองไปบวกหนึ่งได้สามสามไปบวกหกได้เก้า หนึ่งสองสามเก้าครับ สิบชุดที่สองมาครับสิบหน่วยบนบวกสิบล่าง สิบหน่วยบนบวกสิบล่างแปดบวกสองได้สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด หนึ่งมาบวกศูนย์ก็จะได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกหนึ่งได้สอง สองไปบวกห้าได้เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดครับ ไปหลักหน่วยพี่น้องครับหน่วยที่สามบวกหน่วยที่สี่นะหน่วยที่สามบวกหน่วยที่สี่ สี่บวกหนึ่งจะได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า บวกหนึ่งได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด บวกเจ็ดได้สี่ หน่วยชุดที่สองมาครับร้อยที่สามบวกร้อยสิบหน่วยที่สี่ร้อยที่สาม ร้อยสิบหน่วยที่สี่ เก้าบวกสามได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกศูนย์จะได้ห้า ห้าบวกหกจะได้สอง สองบวกหนึ่งจะได้สาม ครบแล้วพี่น้องครับตัดกันเลยครับ หนึ่งครับมาเลยครับตัวที่หนึ่ง สองครับ สามไม่มีเก้าไม่มี งวดนี้หลักสิบได้หนึ่งกับสองพี่น้องครับส่วนหลักหน่วยอ่ะได้ห้าครับตัวแรกเลย หกไม่มีเจ็ดไม่มีสี่ไม่มี งวดนี้เราก็จะซื้ออยู่สองตัวเหมือนกันครับซื้อหนึ่งห้าสองห้า มาผลออกอะไรครับ รางวัลที่หนึ่ง สามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างออกหนึ่งห้านะ นี่นะครับถูกนะ ซื้อสองหางถูกหนึ่งล่าง ถูก หนึ่งห้าซื้อลอตเตอรี่สองใบนะครับ มาครับมาทำงวดปัจจุบันคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราไปใช้หนึ่งกุมภาเลยพี่น้องครับไปเลยนะ ร้อยที่หนึ่งนะลุงธัชให้ใช้นะ แล้วก็ร้อยที่สองนะบวกกันครับหกบวกสามได้เก้าครับเก้าไปบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดในนี้มีสิบล่างหนึ่งตัว เอาชุดที่สองมาตัดกันครับสิบหน่วยบน บวกสิบล่าง บวกเลยครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่ บวกหนึ่งได้สิบห้า ห้ามาบวกศูนย์ก็จะได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าได้หนึ่ง เอาใหม่นะครับสับสนยังไงไม่รู้พี่น้องครับ สิบหน่วยบนบวกสิบล่าง เก้าบวกห้าได้สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าได้หนึ่งถูกแล้วครับ หลักหน่วยมาพี่น้องครับหลักหน่วยมาครับ หน่วยที่สามบวกหน่วยที่สี่นะลุงทัศน์ให้ใช้หน่วยที่สามบวกหน่วยที่สี่ หน่วยที่สามเป็นแปดหน่วยที่สี่เป็นหก แปดบวกหกได้สิบสี่ครับสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกเจ็ดได้สาม หน่วยชุดที่สองมาครับร้อยที่สามบวกร้อยสิบหน่วยที่สี่ร้อยที่สามร้อยสิบหน่วยที่สี่นะครับ แปดบวกห้าได้สามครับสามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับ ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง มาครับตัดเลยพี่น้องครับ เก้าไม่มีศูนย์ไม่มีหนึ่งครับ หลักหน่วยครับสี่ครับห้า หกไม่มีสามไม่มีอ้าว ทำไมได้อย่างเงี้ยพี่น้องครับมันได้เลขตัวเก่ามันจะออกเลยพี่น้อง มันเพิ่งออกไปนะเนี่ยหนึ่งห้าทำไมมันได้หนึ่งห้าอีกอะ อืม ได้หนึ่งห้าตัวเก่าพี่น้องครับ มาครับ ได้หนึ่งห้าลุงทัศน์ก็เขียนหนึ่งห้าก่อนแหละ หนึ่งห้า ได้หนึ่งห้าตัวเดียวเอาตัวไหนใส่อีกสักตัวที่พี่น้องครับ มันออกตัวเก่ามันจะออกเดี๋ยวพี่น้องครับเจ็ดห้าไปแล้วกันตัวหนึ่ง มาครับ ได้หนึ่งห้าตัวเดียวนะพี่น้องครับตัวนี้ลุงธัชเขียนขึ้นมาเฉยๆเอาเจ็ดตัวนี้มาใส่ห้าแทนตัวนี้ด้วยตัวหนึ่งแค่นั้นแหละครับ มันก็คงเจ็ดห้าหกห้าอยู่ประมาณนี้แหละงวดนี้ มาครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะได้หนึ่งห้าตัวเดียวนะถ้าตามสูตรพี่น้องครับ วันนี้ได้หนึ่งห้าตัวเดียว แต่ตัวที่เพิ่มมาลุงธัชเขียนมาใส่เฉยๆนะเอาหกตัวนี้กับเจ็ดตัวนี้มาเพิ่มใส่ห้า พี่น้องก็ลองวิเคราะห์เองนะครับเพราะสูตรมันได้หนึ่งห้าตัวเดียวมันออกตัวเก่าลุงธัชก็เอามาเพิ่มเฉยๆนะครับ ถ้าตามสูตรมันก็ได้หนึ่งห้า ปกติมันก็เคยออกอย่างละหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับอย่างเจ็ดศูนย์แบบนี้นะครับ มันก็เคยออกนะได้ สำคัญว่ามันมาออกตัวเก่าฉะนั้นแหละ หรือมันจะออกตัวเก่าพี่น้องครับ มาครับสำหรับคลิปนี้คงจะพอแค่นี้นะครับก่อนจะจากกันผมลุงธัช Channel ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีตลอดมาวันนี้ขอให้โชคดีครับถูกลอตเตอรี่กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ